หักหัวออกครับ แล้วก็เอาน้ำราดครับ แล้วก็จิ้มซีฟู้ดทุกคนนี่ โอ้โห ไปฮะ
ใครซื้อให้คะ ป้าขอนะ เป็นผู้หญิงเล่นรถ
เรียวแมสขึ้นหน่อยค่ะลูก
เก่งค่ะ ทำอะไรคะ
แคนดี้ใช่ไหมพูดก่อนแคนดี้
ชื่ออะไรนะ
แคนดี้
ลูกอม บีบีจะกินอะไรคะ candy ให้ลูกกินไม่ได้ให้มาม่ากิน <laughs> อุ้ยอยากกินอยากกิน
ทำยังไงก่อนทำยังไงก่อน
บอกก่อนรักมาม่าไหม รักแค่ไหน
รักเท่าไหร่คะ
เท่าฟ้า
บีบีรักป๊าป๊าไหมคะ รักเท่าไหร่คะ
เอาฟ้าหอมแก้มมันดิหอมแก้มมัน
Thank you ก่อน thank you ยัง kiss kiss
โอ้กว่าจะได้กิน โอเคเอาแล้วเอาแล้วเต้นให้ดูก่อน มึงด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 ึงนี่คืออาการของเด็กได้ลูกอมนะฮะดึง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  <laughs> ป๊าป๊าขอบ้าง ป๊าขอกินหน่อย อ่ะให้คนดูกินเหรอให้เพื่อนๆกินหน่อยอ่ะเพื่อนๆกินหน่อยครับอ้ามแล้วป๊าป๊า อ่ะป๊าป๊ากินหน่อย เอาให้เพื่อนๆอีกแล้วนี่เขารักเพื่อนๆมากเลยนะรัก FC ทุกคนนะคะให้ป๊าป๊ากินบ้าง ขอบคุณค่ะไม่เคยให้ป๊ากินเลยให้แต่เพื่อนๆกิน สวัสดีครับทุกคนพวกเราครอบครัวตัว
บีค่ะ
วันนี้เรามาซื้อของนะครับกุ้งลายเสือยักษ์
ใช่
ยักษ์มากใหญ่มากทุกคนใหญ่ประมาณหน้าแม่บุ๊กอ่ะ
ใหญ่กว่าหน้าไหมค่ะ
<laughs> วันนี้เราจะทำกุ้งลายเสือยักษ์ดองซีอิ๊วเส้นแซลมอนแบบ
ไปกันใหญ่แล้วป๊าป๊า
ถูกต้องแล้วนี่ไงกุ้งลายเสือยักษ์ดองซีอิ๊วเส้นแซลมอนแบบเกาหลีเมื่อคืนผมดูคลิปอันนี้กุ้งดองเกาหลี
ของใครคะ
ดูคลิปตัวเองแล้วแบบอยากกินน่ะแต่ครั้งนั้นน่ะเราใช้กุ้งอะไรฮะใช้เป็นกุ้งขาวธรรมดานะครับแต่วันนี้เราจะใช้เป็นกุ้งลายเสือยักษ์มันจะเป็นยังไงมันจะหนึบไหมมันจะยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหนแล้วไม่พอนะฮะเราก็บอกแล้วว่าเรามีเส้นแซลมอนนะเอาแซลมอนมาหั่นเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวจัดจานต้องเอาแบบว่าอลังการนะหมา
กุ้งขาวค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ห่อสาหร่ายแล้วก็ข้าวญี่ปุ่นค่ะ
ห่อสาหร่ายด้วยข้าวญี่ปุ่นด้วยพูดเหมือนตัวเองกินน่ะ กินหรือเปล่า
ไม่กินค่ะ
บุ๊กเป็นคนไม่กินของสดของดิบนะครับเพราะฉะนั้นก็เสร็จเฮียอีกแล้วนะฮะแต่ก็เดี๋ยวเขามานั่งให้กำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยววัตถุดิบมีอะไรบ้างเดี๋ยวกลับบ้านไปดูแล้วกันนะครับแม่บุ๊กจะเอามาให้ดูนะฮะว่ากุ้งลายเสือที่เราซื้อมาตัวใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวไปดูที่บ้านครับ
ของดิบ
กลับมาแล้วจ้า นี่ฮะ กลับมาถึงโชว์กุ้งเลยทำเหมือนตัวเองกินน่ะ
ตาดู
คือทุกคนจะบอกว่ากุ้งตัวโคตรใหญ่อะทุกคนซื้อมาแบบ3ตัวเบ้งๆเลยนะครับเดี๋ยวแม่บุ๊กจะมาแกะให้ดูใช่ไหมคะว่าดองซีอิ๊วแบบเกาหลีแกะยังไงเคยทำให้ดูแล้วนะแต่กุ้งลายเสือตัวขนาดเนี้ยเรายังไม่เคยทำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
และนี่ก็คือ
มาม่าค่ะ
ไม่ใช่และนี่ก็คือแซลมอนนะฮะเราซื้อแบบมีหนังมาเลยนะครับเพราะว่าเราจะเอาหนังเนี่ยไปดูในบ้านใช่ไหมคะ ไม่ฮาเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยป๊าป๊าคุณนายเรียกค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าไปหาคุณนายนี่ฮะแซลมอนของเราใช้แบบนี้นะครับแซลมอนเอามาทำยังไงคะ
หั่นเป็นเส้นๆค่ะ
คือแบบเส้นก๋วยเตี๋ยว
ใช่ค่ะ
วิธีแกะกุ้งลายเสือนะครับเอาไปดองเกาหลีทำไงคะนี่ฮะตัดปลายออกไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็
ตัดตรงนี้ออกนะคะขา
ตัดขาให้เรียบไปเลยนะครับทุกคน แล้วก็เอาไปหลอกน้องบีบี บีบีนี่อะไรคะเขาเรียกว่าอะไรลูกตัวอะไร
ตัวอะไรลูกตัวอะไรคะอันนี้ตัวอะไรคะ
ต้องเปิดด้วยนะ
เปิด
<laughs> คว่ำใจเย็นลูก
เอาหัวออกค่ะ ไม่เอาออกก็สวยอีกแบบนึงนะคะ
ไม่ค่ะต้องเอาออกทะเลาะกันแล้วนี่เอาออกข้างๆนะทุกคน เอาเปลือกหัวออกใช่ไหมไม่ได้ดึงหัวออกนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาหัวออกแบบนี้นะครับให้เหลือแบบนิ่มๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดึง
ชุดเกราะ
เขาเรียกว่าเกาะเพชรเจ็ดสีนะฮะดึงออกไปเลยครับ
ถ้าเด็กดูอยู่ไม่ใช่นะคะ
เกาะเพชรเจ็ดสีเคยดูไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ที่มันร้องเกาะเพชรแก่งฤดีน้ำฤจีเลิงลาผู้ใดจะมาต่อกรใครเกิดทันบ้างเสร็จแล้วครับทุกคนนี่ฮะกุ้งลายเสือยักษ์นะครับปอกเปลือกให้เหลือแบบนี้เลยนะตรงนี้ก็จะเป็นนิ่มๆนะหลังจากนั้นก็ทำการผ่าตัดมาข้างหลังมันนะครับเพื่อที่จะเอา
เส้นข้างหลังออกนะคะ
เส้นข้างหลังเนี่ยเส้นเขามันจะสกปรกนะฮะกินไม่ได้นะครับดึงออกเลยค่ะต้องค่อยๆดึงเนาะเดี๋ยวมันขาด
อืม
หั่นไปให้สุดเลยนะไปให้สุดซอยหมดเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราเอาไปทำอะไรคะ
โอเคค่ะ ล้างโซดาค่ะ
เดี๋ยวแม่บุ๊กจะมาหั่นแซลมอนนะครับเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว อันนี้คือวัตถุดิบทั้งหมดในการดองซีอิ๊วแบบเกาหลีนะครับอย่างแรกทำยังไงคะ
ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ
ใส่น้ำเปล่าลงไปพอดีพอดีนะครับนิดเดียวพอนะฮะ
ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ
อันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับเอาไปเคี่ยวนะครับ
ใช่ค่ะ
ก้อนหนึ่งเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่คนชอบนะครับหวานเยอะก็ใส่เยอะฮะ เคี่ยวให้ละลายนะครับ ละลายแล้วฮะหลังจากนั้นก็
ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ
ซีอิ๊วเกาหลีนะครับที่เราซื้อมานะครับใส่ลงไปเลยครับ เค็มไหม
พอก่อนนะคะ
พอก่อนนะแล้วชิมก่อนนะฮะเอารสชาติที่เราต้องการนะแล้วก็เคี่ยวให้เข้ากันนะครับอันนี้ก็ประมาณ1ขวดนะฮะ ชิมแล้วเหรอ
ขอชิมหน่อยค่ะ
โอเคอ่ะใกล้ๆเลยฮะซูมใกล้ๆฮะเห็นหน้าไอ้บุ๊กใกล้ๆสดๆเลยครับ <laughs>
เอาน้ำตาลไหม
หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายด้วยนะครับสักกี่
สองช้อนนะคะ
ช้อนนะ
สองช้อนค่ะ
2 ช้อนค่ะ หลังจากนั้นเราใส่อะไรคะ
โคชูจังนะคะ
นี่ฮะไปเลยค่ะใส่ลงไป1ช้อนนะครับแล้วก็คนให้ละลายนะครับดองซีอิ๊วแบบเกาหลีเปิดไฟให้แรงๆนะทุกคนนะเดี๋ยวซอสมันจะไม่ละลายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนเคี่ยวจนเป็นแบบนี้แล้วตอนนี้กลิ่นในบ้านนี่แบบโอ้ยหอมมากหอม
ใช่ หอมมากเลยค่ะหิวข้าวเลยป๊าป๊า
ให้โอกาสอีกทีหนึ่งกินไหม
ไม่กินค่ะแต่ว่าจะกินอย่างอื่น
บอกหน่อยเหตุผลที่บอกเหตุผลป้าหน่อย
ไม่ชอบกิน
ไม่ชอบกินของดิบชอบกินแบบสุกๆสุกร์เสาร์อาทิตย์ประมาณนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืมหอมมาก
แต่เราจะไม่ได้กินในวันนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าต้องดองไว้
ใช่ค่ะ ข้ามคืนค่ะ
ข้ามคืนเลยนะครับอุ้ยอะไรอะคะบีบีถ่ายรูปเราฮะเก่งมากเลยอะ บีบีถ่ายให้ป๊าป๊าเหรอ บีบีไหนถ่ายให้ป๊าใหม่อ่ะถ่ายป๊าหน่อย1 2โอเคอ่ะให้ป๊าดูหน่อยไหน เฮ้ยทุกคน คือบ้านเราเนี่ยชอบถ่ายรูปกันนะถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปอะไรเงี้ยแล้วบีบีเขาเห็นนะเขาก็เลียนแบบนี่เพิ่งรู้เลยนะเพิ่งรู้เมื่อกี้เลยนะว่าเขาถ่ายรูปเป็นโอ้โหสุดยอดเด็กคนนี้เกิดมาเพื่อถ่ายรูป
ค่ะ มันก็เวอร์ไปมา
<laughs> เราทำน้ำดองแบบเกาหลีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวอย่าดองแบบนี้นะเพราะว่ามันกำลังร้อนนะครับเดี๋ยวกุ้งกับแซลมอนสุกนะครับเราต้องทิ้งไว้ให้เย็นก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาดองนะคะทุกคนลืมบอกเลยว่าวันนี้ที่สำคัญคือเรามีไข่ปลาแซลมอนด้วยนะครับอิคุระนะครับอะไรมันจะขนาดนี้
เอาของใครมาคะ
เอาของลูกมาครับ และแล้วก็มาถึงขั้นตอนสำคัญครับ
เสร็จแล้วเย่
เย้ อันนี้คืออะไรคะ
น้ำดองค่ะ
ทิ้งไว้ให้เย็นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ให้เย็นครับแล้วก็นำลงไปดองเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนโอ้ ขอบคุณแม่บุ๊คครับในที่สุดเราก็ทำสำเร็จนะฮะเหนื่อยมากทุกคนจะบอกว่ากว่าจะเสร็จคลิปหนึ่งนะใช้เวลานานมากเพราะฉะนั้นขอคนละ1ไลค์ให้กำลังใจพวกเราหน่อยครับผ
ขอบคุณค่ะ
มเดี๋ยวเราเอาเข้าไปแช่ในตู้เย็นทิ้งไว้ข้ามคืนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามากินกันนะครับผม ใส่เข้าไปเลยแช่ทิ้งไว้คืนหนึ่งนะทุกคนนะไหนดูหน้าน้องบีบีหน่อย <laughs> บ๊ายบาย เดี๋ยวเอาไปทำเลยแล้วกันเนาะ ไปเอา มาแล้วทุกคนนี่ฮะสีสันหน้าตาการดองซีอิ๊วแบบเกาหลีของเรา โอเคเดี๋ยวไปจัดจานก่อนนะครับวันนี้แม่บุ๊กจะจัดจานให้แบบว่าสวยเวอร์วังอลังการเอาให้สวยเหมือนหน้าตาแม่บุ๊กนะฮะสวยไหม ไม่สวย สวยโอเคแป๊บเดียวฮะ
ป๊าป๊าบีบีบอกเหม็น
เหม็นเหรอ เหม็นอะไรลูก เฮ้ยทุกคนบีบีบอกเหม็นกุ้งดองหอมน่ากินมากลูก
เด็ก2 ขวบเขาเหม็นเป็นแล้วเหรอ
จานนี้มูลค่า1,000 กว่าบาทนะครับถ้าขายนะฮะเพราะกุ้งลายเสือก็เกือบพันแล้วนะฮะ
จะเข้าไปข้างในเหรอคะอ่ะบ๊ายบายทุกคนก่อน
แล้วก็มีข้าวสวยญี่ปุ่นครับแล้วก็มีซีฟู้ดนะครับเฮ้ยมาแล้วไปเลยเหรอ
บ๊ายบายทุกคนก่อน เหม็นเขาบอกว่าเหม็นเขาไม่ไหวเขาไม่ไหว
ไม่เป็นไรบอกให้เขานั่งตรงนี้ก็ได้ เขาไม่ไหวเลยเขาเหม็นไม่ไหวทุกคน ขอกินก่อนเลยฮะนี่เริ่มจากกุ้งลายเสือครับนี่ฮะตัวโคตรใหญ่อะทุกคนดูดิเรามีไข่แซลมอนด้วยนะทุกคนวันนี้มันคืออะไรเนี่ยพรีเมียมเหรอ หักหัวออกครับ
หรือของมาม่า
ของมาม่าคืออะไรคะ
ซูชิทอด
แล้วก็เอาน้ำราดครับ แล้วก็จิ้มซีฟู้ดทุกคนนี่ โอ้โห ไปฮะ
เป็นไงครับ
มาอร่อยมากกุ้งลายเสือทุกคนมันจะเหนียวหนึบมากยิ่งเอาไปดองซีอิ๊วมันจะหนึบเข้าไปอีกมีกลิ่นซอสโคชูจัง มาดู
อืม
ทุกคนเป็นไงฮะ สาหร่ายครับนี่ฮะแล้วก็เอาเส้นแซลมอนนะครับ เส้นแซลมอนนี่น่ากินมากเลย นี่ทุกคนไข่แซลมอนฮะ ซีฟู้ด แล้วก็ตักข้าวขึ้นมาไปทำตามแบบนี้นะฮะแล้วจะฟินฟินเวอร์ ไปฮะทุกคนนี่ นี่ฮะ โคตรอร่อยอ่ะเดี๋ยวรวบรวมไข่แซลมอนให้ดูแบบช้อนใหญ่ๆเลย
ชิมของมาม่าไหมคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอร่อยมาก อร่อยทุกอย่างเลยนะเรากินเนี่ยนี่ทุกคนไข่แซลมอนดองซีอิ๊วแบบเกาหลีกินกับข้าวสวยญี่ปุ่นฮะ นี่ใส่กระเทียมลงไปด้วยฮะโอ้โหนี่มันซูชิอ่ะซูชิดองเกาหลีอ่ะ หม่าม้าไข่แซลมอนดองแล้วอร่อยมากอ่ะ ฟินอ่ะ โอ้โหอ่ะหักหัวไว้ก่อนนะทุกคนเวลากิน นี่ฮะ
น้ำจิ้มเป็นไงคะ
น้ำจิ้มสุดยอดน้ำจิ้มซีฟู้ดมาม่าทำเองนะฮะนี่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะฮะแซลมอนนะครับจิ้มซีฟู้ด เนี่ยทุกคน ดูสิมาม่า
มันหนึบหนึบอะค่ะ
แซลมอนนี่นะน้ำดองเนี่ยเข้าไปแทรกในเนื้อแซลมอนเลยแล้วมันจะเค็มๆหวานๆหอมๆเขาเรียกว่าคนชอบของดิบถูกใจสิ่งนี้ฮะ เสียงไงได้ยินไหมกรุบกรุบ เสียดายทุกคนแม่บุ๊กไม่กินของดิบไม่งั้นจะฟินไปกับเฮียมากฮะ
พี่เบียร์ปากกาเขียนเต็มโซฟาเลยทุกตัว
แซลมอนเนี่ยเกิดมาคุ้มมากเลยนะปลาแซลมอนมันทำได้หลายอย่างเลยนะแล้วคนกินกันทุกวันนะแซลมอนกระเทียมเยอะๆครับชอบมีพริกด้วยนะฮะ เหยาะไป ลิ้นน้ำออกครับนี่ฮะ มาตัวนี้ทุกคนเวลากินก็บอกแล้วฮะหักหัวออกนะครับใหญ่ไม่ใหญ่ทุกคนดูเอา รสชาติที่ไม่ต้องพูดถึง เป็นไรอ่ะ อ่ะช่วย save แม่บุ๊กด้วยฮะ เครียดเครียดโซฟา
ไม่เป็นไร แค่ตกใจเนี่ยค่ะ
เข้าไปรู้ป่ะเมื่อกี้
ช็อก
ตอนกินอยู่อ่ะแล้วที่แม่บุ๊กวิ่งไปอ่ะเฮียได้ยินเสียงนะว้ายตายแล้วลูก คือเราวิ่งเข้าไปอ่ะเราเห็นจิตรกรรมของน้องบีบีอ่ะเราตกใจนะแต่ต้องข่มใจไว้เพราะเขาสติเสียไปแล้วคือมันเยอะมากอ่ะทุกคน
เนี่ยทุกคนจิตรกรรมฝาผนังของน้องบีบ
นู่นเลยีค่ะกำแพงนะคะ
ไปจนถึงกำแพงครับผมนี่ฮะ เนี่ยโซฟาของเรานะครับเนี่ยทุกคนเป็นไงสวยงามเห็นป่ะฝีมือลูกเรา โอ้โห
นี่แหละวีรกรรมลูกแล้วเขามีจินตนาการเนี่ยทุกอนูของโซฟาต้องโดนฉันเขียน <laughs> คือแม่บุ๊กคือหน้าเสียไม่เคยเห็นหน้าเสียขนาดนี้แล้วเหมือนหัวใจเขาเต้นเร็วอ่ะป้าทำยังไง <laughs> โอ้ยพูดแล้วน้ำตาจะไหล
ไม่เป็นไรเขาบอกว่าลูกเราเหมือนเรา
ใช่ทำไมมันเหมือนเรายังไงคะ
เหมือนป้าคะ
ทำไมอ่ะ
ซน
<laughs> แล้วน้องบีบีทำหน้าไงป่ะ ทำไมอ่ะ ใครทำไมอ่ะ
บีก็บอกว่าไปซื้อเอาใหม่
บีบีบอกอะไรนะ
ไปซื้อเอาใหม่
ไปซื้อเอาใหม่นะฮะรวยจริงๆบ้านเราเนี่ยซื้อเอาใหม่
งั้นเรียกแล้วค่ะ
โอเค ใกล้แล้วทุกคนใกล้เสียตังค์ซื้อโซฟาใหม่ฮะ <laughs> มาฮะ
อืมกัดไปไม่ได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวคำสุดท้ายแล้วกันทุกคนตอนนี้แม่บุ๊กใจอยู่ข้างในบ้านแล้วรู้ทุกคนจะตกใจไหมเห็นรูปเมื่อกี้
เหมือนกินตัวเล็กไหมคะ คนละรสชาติเลย
คนละเรื่องเลยมะคนละแบบเลยอะ
เนื้อมันไม่เหมือนกันนะคะ
กล้ามเนื้อมันแน่นอะมันกรุบกรุบกรุบแหลกจากฟันแทบหลุดอะสุดยอดฮะโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าจะกินอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันช่วงนี้ให้แม่บุ๊กเข้าไปเคลียร์ข้างในก่อนแล้วกันนะสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบินลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย